ทางกรมการค้าภายในเองเขามีการส่งเสริมเกษตรกร ยกสวนผลไม้ใต้ตะวันออกนะคะ ส่งตรงถึงผู้บริโภค โดยเมืองพัทยามีการจัดเต็มบุฟเฟ่ทุเรียนพร้อมกับผลไม้หลากรส สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ที่บริเวณลานซันเคนศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้า ได้เป็นประธานในการเปิดงานบุฟเฟ่ทุเรียนพาณิชย์ Food Festival สองพันยี่สิบสาม ช็อปผลไม้ผลผลิตทางการเกษตร พร้อมด้วยนายกรณิตโนนจุ้ยรองอธิบดีกรมการค้าภายใน เรือตรีปราโมททัพทีมปลัดเมืองพัทยาก็เข้าร่วมงานด้วยนะคะ โดยงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้สินค้าเกษตรโดยเฉพาะผลไม้ตามฤดูกาลของภาคใต้ และภาคตะวันออกได้เป็นที่รู้จัก และเข้าถึงผู้บริโภคทั้งกลุ่มคนไทยและต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองพัทยา โดยภายในงานนี้ก็มีการจัดโซนค่ะเป็นบุฟเฟ่ทุเรียนและผลไม้ และโซนจำหน่ายสินค้าแปรรูปจากเกษตรกรในราคาสุดพิเศษทางนี้ภายในพิธีเปิดก็ยังมีกิจกรรมการสาธิตนะคะ การทำเมนูเค้กข้าวเหนียวมูนหน้าผลไม้
ครับ
โดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์นะคะ ทางด้านของนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าท่านบอกนะคะ บอกว่าบุฟเฟ่ทุเรียนพร้อมผลไม้หลากหลายเนี่ยทุกคนจะได้รับประทานแบบไม่อั้นค่ะ ตลอดระยะเวลา หกสิบ นาที รอบการรับประทานบุฟเฟ่ก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเป็นประจำทุกวันค่ะ โดยรอบวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยสี่รอบด้วยกันนะคะ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา แล้วก็ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา จากนั้นก็จะมี สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา แล้วก็ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ส่วนรอบวันเสาร์อาทิตย์ โอ้โห ถือว่าเป็นวันท่องเที่ยวนะคะขยายเวลาเป็น
ครับ
หก รอบด้วยกันก็คือเที่ยงถึงบ่ายนะคะแล้วก็บ่ายสองโมงไปจนถึงบ่ายสามโมง
อืม
บ่ายสี่ไปจนถึงห้าโมงเย็นโอ้ ถ้าเกิดว่าใครชอบทานรอบรอบค่ำก็ไปเลยนะคะ
ครับ
หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
อืม
หรือว่าเอาดึกหน่อย สองทุ่มถึงสามทุ่มจำกัดรอบละ
ครับ
สี่สิบ ท่าน ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ยังไปกันได้นะคะ เพราะว่างานเนี่ยมีตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ไปจนถึง ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ